สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ มาเกี่ยวหญ้าให้กับสองสาวนะคะ ก็ นี่นะคะเป็นอาหารอร่อยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มาประมาณหนึ่งใช่ไหมคะขับรถมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะคะโหก็โชคดีนะคะ
ไม่ไกลครับ
โชคดีที่ได้หญ้านะคะ ที่ได้หญ้าสวยๆนะคะเดี๋ยวกลับมาเอาอีกนะคะ ยังเหลือเยอะนะคะทางเอาเลยนะมันจะได้เป็นนาเท้า ยังเหลือเยอะนะคะแม่แม่ขาหญ้ายังเหลือเยอะอยู่นะคะโอ้โหอาหารอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ เป็นอาหารโปรดของน้องนาตยาพี่วาสนาเลยนะคะแม่แม่ขาเขาเรียกว่าหญ้าขนนะคะ หญ้าขนหญ้าลำนะหญ้าหญ้าป้องนะคะแม่แม่ขา นี่นะคะ โอ้โหนะคะก็มาชมสวนดอกไม้ด้วยนะคะแม่แม่ขา นี่นะคะ มาชมสวนดอกไม้ด้วยนะคะ ก็ได้หญ้าด้วยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้ยเมืองดอกไม้ก็งามงามค่ะแม่แม่จ๋า สนใจอันสนใจต้นใดทักแชทมาหาแม่ควานใดได้จ้าเด้อ นี่ค่ะอู้ดอกไม้สวยมากนะคะ ก็ มาดูตัวอย่างไว้ก่อนนะคะเผื่ออนาคตข้างหน้านะคะ แม่ควานจะได้ปลูกด้วยนะคะ <laughs> เอาทุกอย่างทำทุกอย่างนะคะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็ได้หญ้าไปให้สองสาวทานด้วยนะคะ อืม นั่นหอบบ้านในเมื่อได้เท้า เอาอีกบ้างมั้งนี่ พอแล้ว โอเคค่ะ คุณแม่บอกว่าพอแล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาหน่อยเดียว
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวให้เป็นหน้าก่อน
<laughs>
จะได้สะอาดเป็นหน้าครับ สะออนครับ
โอ้โห ชุดแต่งชุดตัดหญ้าพ่อควานนะคะ วันนี้สุดหล่อจริงๆเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็ อ่าได้หญ้านะคะ ไปให้สองสาวทานด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้พ่อควานแม่ควานมาเอาหญ้านะคะ
ถอนหญ้าด้วยนะ
ให้สองสาวทานในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนนะคะ แม่แม่ขาพี่พี่ขาไม่ว่าจะอยู่ไหนนะคะ ถ้าเราขยันหานะคะ เรียกว่าถ้าเราดิ้นรนหาให้น้องช้างเราก็ได้ทานนะคะ แม่แม่ขาไม่ว่าจะหญ้าอะไรนะคะ ก็ทานได้นะคะแม่แม่ขาถ้าเป็น อ่าหญ้าเรียกว่าหญ้านะคะ
หญ้านะครับไม่ใช่ปู
<laughs> นี่นะคะโอ้โห ปอกวานเพิ่นขั้นแขวเพิ่นเหาะคิดฮอดพัทยาจ้าแม่แม่จ๋าเพิ่นคิดฮอดพัทยาเพิ่นเห็นหญ้างามเพิ่นก็สะออนเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ แม่ควาน ก็ให้กำลังใจก่อนนะคะนี่เด้อพ่อควานบางนี้น้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวไป ชมสองสาวทานหญ้าที่บ้านกันต่อนะคะแม่แม่ค่ะแม่ควานขออนุญาตนะคะอ่าดึงหญ้าช่วยพ่อควานก่อนนะคะพ่อควานเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณเจ้าของหญ้าด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
เดี๋ยวไปเจอสองสาวที่บ้านนะคะ ค่ะหลังจากที่ไปเกี่ยวหญ้ากลับมาแล้วนะคะก็พาสองสาวมาอาบน้ำนะคะแม่แม่ค่ะพาสองสาวมาอาบน้ำนะคะ <laughs> วันนี้ก็ได้ควานกิ๊กนะคะ ควานกวางดูแล สองสาวแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ไป ซื้อถังน้ำด้วยนะคะแม่แม่ขานี่นะคะเป็นถังน้ำที่ได้จากคะแนนพี่ยุ้ยนะคะได้มอบให้ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาใน ก่อนที่จะมาเดินทางมาบ้านนะคะพี่ยุ้ยได้ให้คะแนนมานะคะพ่อควานแม่ควานก็ได้นำคะแนนที่พี่ยุ้ยให้นะคะมาซื้อถังน้ำไว้รองน้ำนะคะให้สองสาวได้ดื่มนะคะเพราะว่าบางทีสองสาวดื่มจากสายยางก็ไหลแรงนะคะ <laughs> เห็นหญ้านะคะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคร
ขอบพระคุณมากๆเลัยนะคะขอบคุณคุณพี่ยุ้ยด้วยนะคะคุณพี่ยุ้ยให้คะแนนไปซื้อถังน้ำให้คะแนนมานะคะพ่อควานแม่ควานก็ได้คะแนนนั้นมาซื้อถังน้ำนะคะแล้วก็ได้หญ้าอร่อยอร่อยด้วยนะคะไปซื้อถังน้ำก็ได้หญ้านะคะจากบ้านผู้ใหญ่ใจบุญบ้านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านก็มีหญ้าเยอะเลยนะคะท่านก็ให้พ่อควานแม่ควานไป
บ เอา โอ้ ถอยลูกถอย
ตัดหญ้ามาให้สองสาวด้วยนะคะโอ้โหแบบเรียกว่าอ่าหญ้าสวยมากเลยนะคะ <laughs> อดใจไม่ไหวสองสาวไม่รอแล้ว <laughs> สองสาวไม่รออาบน้ำเสร็จแล้วนะอีพอมาเด้อมาเด้ออู้ดูค่ะแม่แม่ค่ะหญ้าสวยมากนะคะพี่วาด <laughs> ดูพี่วาดค่ะแม่แม่ค่ะโอ้โห พี่วาดบุกพี่วาดบุกดูพี่วาดค่ะดูพี่วาดนะคะ <laughs> เอาสิได้อาบบ่น้ำมือนี่เอา
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้พี่หน่อยสิ
<laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะในแต่ละวันของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาถ่ายทอดให้แม่ๆพี่ๆได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะก็ นี่นะคะน้ำจะไหลแรงนะคะแม่แม่ขาน้ำจะไหลแรงนะคะ เวลาสาวๆดื่มนะคะแม่แม่ขาเวลาสองสาวดื่มน้ำแรงไปสาวๆก็ดื่มไม่ทันนะคะแต่ถ้าได้อาบนี่โอ้โหแบบสุด ของน้ำเลยนะคะน้ำแรงมากเลยนะคะ <laughs> แต่ถ้าดื่มอย่างนี้บางทีสาวๆก็ดื่มไม่ทันนะคะก็ต้องมีถังรองด้วยนะคะ
แม่กองเดียวมั่วมาหรอ
ต้องมีถังรองด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ สาวๆทานหญ้านะคะ อร่อยมากเลย <laughs> วันนี้ได้ไป ซื้อถังน้ำนะคะก็ได้หญ้านะคะจากบ้านผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะได้ทั้งถังน้ำได้ทั้งหญ้านะคะแม่แม่ค่ะสองสาวได้ทานในวันนี้นะคะดูโอ้โห <laughs> อร่อยใหญ่เลยนะคะอร่อยใหญ่เลยนะคะ มามาลูกมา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 กินนี่เร็วอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น อย่ามาตะไก่อยู่ได้ลูก <laughs> คัดคัดให้อ้ายเนี่ย กินดีๆลูกกินดีๆแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก มาพี่มานาตยาถอย มาเด้อมาเด้อถอยมาเด้อมากินพี่เร็ว มาเด้อมาเด้อ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนนะคะ ขอบคุณที่ แม่แม่พี่ๆนะคะมีหัวใจรักช้างนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ จากใจเลยนะคะก็ขอบคุณแค่แล้วขอบคุณอีกนะคะแม่แม่ค่ะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะก็พ่อควานแม่ควานก็ ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตในแต่ละวันนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาถึงก็อาบน้ำให้ตรงหน้าผากอะลูกตรงหน้าผากจานั่นละลูก
นี่นะ
น้ำไหลแรงนะคะแม่แม่คะ น้ำไหลแรงอยู่จะกินทันไหมนะคะ นี่นะคะ บางที นะคะ ถูเลยลูกถูถูตรงหัว อืมอืม โอ้โหเจ๊วาด เจ๊วาดอร่อยใหญ่เลย <laughs> เจ๊วาดอร่อยใหญ่เลยนะคะ
นี่นะ
น้องกิ๊กน้องกวางก็คิดถึงนะคะ คิดถึง <laughs> พี่ๆนะคะ คิดถึงพี่นาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ ได้กลับมาเยี่ยมนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้มาหาคุณพี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรียกว่าผูกพันกันนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะ กินไม่ทันนะคะ แม่แม่ขากินไม่ทัน
ลงมาว่ะ
กินได้เลยเหรอ
ต่อยายเลยว่ะลูก
ไปใจที่ตรงไหนฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะสำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะนาตยาจ๋าสวัสดีจ้าสวยๆยังไงลูกไหนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ